อ๋อเบิ่งแน่พี่น้องเนาะโทรมาหากันคักกันเลยโอ้สบายดีนะเด้อ โอ้บ่ได้ห่างกันเลยเจ้าสิเจ้าเนาะห่างแต่โตคือเพิ่นว่าเนาะโอ้ย
ให้ติดตัว เอาเฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะ
มันยังเฮ็ดแล้วเนาะ
กำลังเฮ็ดหยังกันน่ะ
ซื้อข้าว
หนึ่งคือกำ
โอ้หนึ่ง
โอ้อยากดิเนาะ
อยากดีว่าซั่น
ปอ
จงไว้ให้นี่เด้อมื้ออื่นเด้อ
มื้ออื่นมากินนะมื้ออื่น
มื้ออื่น บ่ได้เด้อเนาะมื้ออื่นมีเวียกเนาะ
บ่คำสิเมื่อกินบ่แล้วบ่
กินบ่มื้ออื่นมากิน
เออมื้ออื่นเมื่อกิน
มื้ออื่นโอ้ยมื้ออื่นเฮามีเวียกเด้มันจะบ่ได้เมื่อบ้านเด้น่ะ
เออเนาะแม่นละ
เออแม่น
ผู้มีเวียกพู้น
อยู่บ้าน
ผู้ใหญ่เพิ่นเด้ผู้ใหญ่เพิ่นสิมา
อดเลยจ้ะโอ้จงไว้เด้อใส่ได้เข้า
โอ้เนาะ อ๋อโทษเนาะพ่อแม่พี่น้องท้องผ้าลายองค์ตัวยอยู่พี่น้องเอ้ย ท้องผ้าลายจังซี่เนาะได้ยินแต่ทั้ง ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ว่าไว้เนาะ ถ้าท้องผ้าลายแล้วแม่นเฮ็ดบดสิออกเพิ่นว่า มันก็สิแม่นแท้อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าโตท้องผ้าปลอดโปร่ง ขี้มีกเป็นจุดลายๆให้กลัวเกล็ดป่าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีบ่ครับ
เด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
ตัวเจ้าแงนแน่เบิ่งหยังอันนี้
เริ่มมึงเบาว้าวตายเนาะ
ปอลายอันเลยเนาะ
พุ่นทั้งพุ่นกะ
เบิ่งเด้อเนาะเดี๋ยวบ่ตาสินับให้เบิ่ง อยู่นี่อันนึงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดี๋ยวซูมกล้องให้เบิ่งเนาะเห็นบ่เนาะ
จอเนาะ
เห็นอยู่นั่นๆๆเนาะปีแว่งๆอยู่พี่น้องอันละหนึ่ง อ่ะเนาะเดี๋ยวสิบ่ตาสิย่อลงไปทางใต้บัดนี้ ใส่เนาะเห็นบ่เนาะบัดนี้
เห็นอ่ะ ปุ๊ดำๆอยู่ปุ๊
เอาตาหาจุดก่อนคือว่าเชิงนั่นพี่น้องมันก็เด้อเนาะ ดึงเข้ามาใกล้ๆโอ้เห็นแล้ว ปุ๊บบอกครับ
เห็นอ่ะ
โอ้
เออ
แล้วก็ใต้ชุดลีแม่นปุ๊พี่น้อง
ยังมีอยู่บ่ล่ะ
มีแล้วผู้เบิ่งเด้อ เบิ่ง สิเห็นบ่เนาะกล้องบ่ตาเด้ๆบอกครับ เห็นอยู่เห็นฮอดหมู่นกบินผ่านพูนนะ
เห็นแล้วเนาะ
นั่นแหละมีมันอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อถือว่าไกลเลย เนาะพี่น้องเอ้าไม่กันชันก็เที่ยวแต่อยาก ดับ คือมื้อนี้นะมาหาไอ้ออดเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีผู้รักผู้ใหญ่ทางบ่าวแสน ซื้อข้าวแล้วก็เป็นมาม่าปลากระป๋องเนาะมามอบให้กับทางอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ในระยะเนาะถ้าบ่าวแสน เพิ่นมอบข้าวของให้กับอ้ายเพิ่นเดี๋ยวบ่าวต้าก็สิ ถ่ายคลิปเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อนเพราะว่า มีผักป่า สิเก็บเอาก็บอกคำเมื่อกินแรง ผักขมิกหรือว่าผักคิมิก เอิ้นคือกันอยู่บ่บอกคำ
บ่ตะ
แน่นอนได้กล้องคอยนะเปิดไมค์เปิดไมค์ให้มันติด แล้วเจ้าก็ครึ่งกล้องไว้เหมือนคือเก่า
คือเก่าบ่ เลยสิเป็นคือของข่อยตะกี้เด้
อ๋อนี่ก็จักสิรอดฮอดมื้อใดแล้วนี่
แบบเดียวกัน
มันของเจ้าก็เป็นน้ำแกนตัวนี้บ่
แบบเดียวเอ้ย
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
ไผ
เออเนาะถือว่าเรียบร้อยว่าบาทนี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เนาะพี่น้อง โดยเนาะกราบสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน FC เบิดสู่หม่องสู่บอนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เนาะก็ถือว่าช่วงหน้าหนาวพี่น้องเอ้ยลม มีอ้ายเพิ่นโทรมาเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าตอนนี้นะรถ จนเป็นน้ำแข็งพี่น้อง หิมะตกหนักเพิ่นน่ะเนาะว่าถ้าคือบ้านเฮานี่มันก็บ่ได้ยากซื้อน้ำก้อนเนาะบอกคำเนาะ
เก็บเอาเลยบ่
โอ้ยส่งกาแฟนมขึ้นไปหั่นปุ้ยคักบัดหยังแล้วแหละ คือว่าแหละหนาวพี่น้องเอ้ยนี่ก็หัวลมออกว้อยว้อยเนาะ เสียงลม อูเสียงธนูพร้อมได้เนาะบ่ครับตื้อตื้อตื้อตึงอยู่
แม่น
เอาแล้วก็มานี่แต่โดนคอยหากลังแวบตาเห็นเมื่อกี้นี่บ่ครับ เจ้าว่าน้ำยังปกขามนะจะเบิ่งนี่
โอ้ แม่นบ่
จักว่าเพิ่นล่อไก่ป่าไปจัก เบิ่งเนาะเดี๋ยวบ่ตาสิ ซูมกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แม่นบ่
เอาล่ะ
ปลาบ่
ไก่ป่าไปจัก นั่งกระปุอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาแล้วก็ไปเก็บผักขี้มิกเจ้าบ่เอาบ่
เอาคือกันเด้เนาะ
โอ้ซุปเห็ดบดนี่คักแล้วบ่ครับ
อยู่บ้านเฮานี่หายาก
จุ่ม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 นั่นบ่เป็นแต่อ่อน พี่ได้เนาะนี่เนาะ
ที่มีน้ำ
ฮะ
ที่มีน้ำใช่ไหมไปคือสิได้
นี่ โอ้ซุปเห็ดบดพี่น้องเอ้ยหรือว่ากินกับลาบกับก้อยกินกับป่น ถ้าว่าสิเอิ้นคือกันเด้อเนาะพี่น้อง
เจียวกับปูก็กินได้
โอ้แม่นลีคักเลย แล้วก็ต้องผักกระเดาพร้อมได้แจ่วกับปูนะ คักเด้ จีหอมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาป่น อันนี้นะคือน้ำสร้างกินเพิ่นได้บ่ครับ
บ่
บ่ต้าเห็นน้องเพิ่นหาบเมื่อย่องๆอยู่พวกนึงนี่ หมากยังจะเหลืองจะลืออยู่บ่ครับมันน่ะ กินได้จัก หมากหยัง
ปลามากินกันจ้ะ
เบิ่งหมากหรือว่าเพิ่นเอิ้นหมากแดงดงอะไรบ่ครับเนาะ
แม่นบ่
เบิ่งก่อนเด้อไปเบิ่งก่อน เออตอนนี้นี่อยู่ น้ำป่าห้องน้ำคำเนาะบ่ครับ
แม่นๆ
ห้องน้ำคำ คือน้ำนี่ชมไปห้วยได้เพิ่นว่านี่
ไหลตลอดเนาะเบิ่งเนาะ
โอ้แม่นแม่นลีเจ้าบ่ครับมาเบิ่งอยู่เทียวจะจักน่ะ หมากแดงดงบ่เป็นแบบนี้นะ โอ้แต่บ้านเพิ่นเป็นดงอะไรได้บ่ครับ
เนาะ
เอ้านี่ แม่นแม่นแม่นเนาะนี่น่ะเนาะ มีบางมีอย่างกินเลยพี่น้องเว้ย นี่น่ะผักมีกระทางในแห่งคักนี่น่ะแถวบุก โอ้ คักคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งพากันหาเก็บ โอ้เนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่ครับอ่อนกับช้ำนี่นะ อ๋อโธ่ เขาแม่เพิ่นมักประเทศได้นี่นะ ผักป่าพี่น้องเอ้ย
บ้านใกล้ดงคือคักเนาะ
ฮะ
บ้านใกล้ดงคือคักไปแน่นึง
โอ้ยข่อยบ่ได้อยู่จักมื้อแล้วแต่ว่านี่ฮะ เขาหาอันเลาะ บางเนาะพี่น้องเนาะ ลาบบางจะเคยกินบ่ครับ
เคยกินแต่คือว่าโดนอยู่นะ
สุดยอดเลยลาบบางพี่น้อง ขมๆบ่ เท่า ผักเลย นี่นะคือบ้านบาวต้าเอิ้นผักขมิกพี่น้องเอ้ย หรือว่า บางคนก็อาจจะเอิ้นผักสมิกบ่ แต่เอิ้นผักหยังบ่ครับ
ผักขี้เหล็ก
ขมิกเนาะ เดี๋ยวผู้ทางลุมเพาะคอยลงไปคือว่า แดงอยู่แต่เพิ่นว่านะผักขมิกนี่สีขาวได้เสร็จ
นี่ไง
ผักอันนี้แล้วนี่
นี่บ่
สีขาวนะมันสิบ่ผาดแห้งเด้มันสิออกมัน ทำแบบตัวแดงๆอ่ะ
พาดบ่
บ่อยากแซ่บตัวนั้นนะ นี่แซ่บปัวเพิ่นนะ ได้เสียงกระเล่น
แม่นอ่ะ
นี่ เด้ เสียงกระเล่นเจี๊ยบไปจัก
เจ็บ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 
เด้ เรือเสียงไก่ป่าบ่
ดงจักเนาะ
เสียงไก่ป่าไปจัก ก่อน เรือเสียงนกบ่ เสียงนกกระจิบ
เป็นนกบ่
เสียงนก ถ้าว่าเสียงก็เล่นพี่น้องเอ้ย เด้อ เอาเก็บเอาเนาะ ตายบ่ได้ถือถุงยางมาบาทนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ
น้อยๆสิเอาบ่
เอาแล้วแหละพอดีพูดแล้วล่ะ
กับลาบมันคักเด้อเนาะ
ก็เถอะบ่แล้วก็
เบอร์หนึ่งเลยเด้อนี่
แวะซื้อซีนลาบไปว่าครับจักบ่ครับนี่ เห็นได้พี่น้องเอ้ยซีนกะโลนึง190,000
ความแพงแม่นบ่
บ่ไหวข่อยนั่นนี่ มันก็สิได้กิน เดือนละเทื่อคือเพิ่นว่าดีได้กินลาบซีนนี่
เพื่อนเพื่อคือว่าแหละ
อ่อนคักเลยแต่ว่าอยู่ทางบ้านนาสาวอินเพิ่นนี่คือก็คือสิมีหลายเนาะ มีบ่
มี
บ่อยากมีกันบ่
อยู่ในบ้านน่ะบ่ค่อยมีปานใดแต่ว่าเพิ่น บ้านที่เพิ่นเมื่อบวชน่ะมี
โอ
เพิ่นเอามาแต่พุ่น
้
มื้อนั้นก็เอามาอยู่มื้อนั้น
แบบว่าเราต้องเข้าไปหาแถวป่าพุ่นเนาะ นี่แก่ซำนี้พอดีแล้วพี่น้องพอดีกินอ่ะเนาะโห
ส่ำนี้
โหเข้ากันเพราะว่าออนไลน์ก็มันฝาดแห้งบ่ครับเอ้ย ไปเดี๋ยวลงไปเก็บลุม เอ้าเพิ่นมาอันตักน้ำสางบ่ ผู้พี่น้อง
หอมเนาะ
อ่ะ โอ้บอกครับ มึงนี่น้ำสร้างเพิ่นน่ะออกต่อไม้เด้ โอ้โห โป หนึ่งน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยขวดเอ้ยขวดมาโอ้โหบ่ได้เฮ็ดเอาได้บ่ครับ ลาดเลยได้ โอ้ย
อันนั้นก็แม่นอันนี้ก็แม่นคือกัน
นี่พี่น้อง
บ่ได้เลิกเลยนะ นี่บ่ได้เลิกเลย นี่ ข้างในลงไปก็เห็นเนาะ เตรียมสิใส่นี่
แบบป้าอยากมีตุ๊กเด้เนาะโทรเอาบ่จิตอันเอาตุ๊กน้ำมาให้มันหยังนี่ น้ำคำกินลองเบิ่งนี่
เอาบ่
เอาน่ะ
เนาะ
เพิ่นว่าเสียบ คนเสียบท้องบ่คนเสียบท้องดึงท้องบ่
เศร้าเลยเนาะ
เอา อันนี้ก็นี่นะพี่น้องเอ้ยออกน้ำมันต่อไม่ยาง ถือว่ากินได้ตลอดแรงตลอดพล น้ำเกิดจากธรรมชาติพี่น้องนี่ แบบบ่ได้ขุดบ่ได้เจาะเลยนะ
เกิดบน
นี่
ตอไม้แล้วเนาะ
ต่อไม้เลยใสๆเลยพี่น้อง คือทั้งนี้นี่ถ้าว่าปลูกบักมูบักแตงสบายได้บ่ครับ
แม่น
เอาขุดน้ำสร้างอะไรนึงก็สามารถ
บ่ได้ปีนะบ่ได้
แบบ โอ้ยคักบัดยัง
พูดนะ
แต่ว่าเจาะสร้างนี่เจาะบ่ได้
เป็นได้
มันเจือน
ดีไซน์บ่
ดินทรายดินลูกรังเจาะบ่ได้ ไปเก็บผักขมิ้นก่อนโอ้ย ยังน้อยนึงพี่น้องเอ้ยคือนี่ วับรถเนาะพ่อตาโพด พลาดพี่น้องเอ้ยมื่นไข่น้ำเดือดตะไคร่บ่ตะไคร่น้ำ โอ้โธ่ บ่ไหวบ่ไหวนะนี่ เอาสงสัยเพิ่นอายเฮาอีหลีเด้อ
แม่นอหลี
โอ้เนาะ เอานี่เฮ็ดให้เพิ่นเสียเวลาเฮา อันนี้น้ำสร้างกินบ่นี่ โอ้ใส่คักกะลี โอ้ เนาะไปหน่อยนะ โอ้เด็กคักลีบ่คำกองไว้ก่อนมันยัง กองไว้บ่ในนึงก่อนเนาะ เก็บมาก่อนเพราะว่า
เข้าไปเอาในบ่
เอาลงหน่อยไปเมื่อแบบโอ้ยข่อยก็อยากได้ ข่อยก็อยากได้ด้วยนี่ เบิ่งเดี๋ยวว่าตาสิกองเอาตัวนี้
ในบ่ แต่งพึกไปใช่บ่
<laughs> ระวังเด้อ
เนี่ย
ตอนนี้บอกคำกำลังลุย ป่าพี่น้องเลย กองลงมาแล้วนะ ปอเสียงตื้อตื้อตื้อตึงตื้อตึงอยู่ เสียงสโนว์ พูด เห็นเข้าไปเลิกเพิ่น นี่เลิกกับกกตัวนี้
เอามาในที่บ่ได้เห็นหยังเลย
มันงำเลยเด้ มันบ่เย็นบ่โทบ่น้ำคำนี่ ปุ้ยคือนี่ฉันน่ะแม่นอันขาหักเมื่อกี้นี่เนาะ พลาดหึมเลย <laughs> พี่น้องเอ้ยมาอาบน้ำเนาะ
มาอาบน้ำบ่
เดี๋ยวน่าสิแม่นแล้ววะเนาะ โอ้ตาก็ถ้วยไปชื่อเพราะว่าขออนุญาตนะพี่น้องเอ้ย คนแบบว่าเพิ่นอยู่เขตนี่นะชวนหลายแบบ บ่เห็นบ่ ทางนอกไปแล้วนี่นะ บ่าวต้าก็เคยเห็นเขาอ้ายเพิ่นถ่ายลงในกรอบนี้เนาะแบบว่าเพิ่นก็อาบตามห้วยห้องคลองบึงเพราะว่ามันเป็นน้ำค่ำไหลตลอดคือพ่อแม่พี่น้องเห็นแหละพี่น้องนี่ นะเป็นสายน้ำที่ว่าไหลตลอดนะ นี่แล้วเพิ่นจูดระเบิดแล้วฮะ
คือสิแม่นเนาะมื้อเนาะ
<laughs> โยกึ่มรถเนาะพี่น้องหรือว่าตีรถแตกบ่
คือสิแม่นอยู่เบิ่ง
เพราะว่าเพิ่นก็ว่าตอนค่ำเนาะ พอพี่น้อง
มันต้องได้ยินเด้เนาะ
โอ้ได้ยินได้ไกลขนาดนี้ก็ได้ ทีนี้ให้บอกคำเพิ่นเข้าไปลุยได้พี่น้องเพราะว่ากล้องบ่ต้าต้องได้ครึ่งนะ เพราะว่ามันมีระเบิดขึ้นหนึ่งผ้าแล้วก็ ดับเครื่องไปสินะ
อาการเดียวกับของบ่คำตะกี้นะ แบบนี้เด้อ
เมื่อแรกอ่ะมันสไตล์เดียวกันโลดเนาะ สไตล์เดียวพี่น้อง มันเข้าไปได้แล้วบ่เห็นยังแม่นบ่ โอ้เนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเอาตาโจ้กล้องหน่อยนึงเก็บก่อนเดี๋ยวมันขับ งามๆพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย พอคำคงเป็นวัดอีกแล้วบ่ ปอเสียงเพิ่นจูดระเบิดกินพี่น้องเฮิมโลดเนาะ
ลึกดีเนาะ
ในภูรกรรมพี่น้องพอละพอได้กิน โอ้น้ำคำเย็นจะจ้อยเนาะขี้ง้ออาบน้ำต่างเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ
กินเนาะเบิ่งเด้
โอ้ไปปบได้เนาะเพิ่นบ่กล้าอาบได้จุมเฮาอยู่นี่ <laughs> ใส่เบ็ดครบจังว่าช่องที่ถึกดีแท้เนาะ อ๋อ เนาะเว้ย ทางบ้านอาบาวต้าบ่ค่อยมีเด้แบบนี้เนาะ
มาถึงเมืองอาจารย์
โอ้อันนี้บ่ฮู้เด้อมันก็น่าสิแม่นเด้
แม่นนะเยอะแม่นนะ
เออมันก็เขตนะเกี่ยวบ้านเขาสวรรค์เนาะบ้านกุดบอนลงไปนี่ กุดบอนกุดแขกับบ้านนั้น ป้าเจ้าตี้
บ่
บ่
ไปถึง แม่นอยู่
<laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ย มีแต่ดงมีแต่ป่า โอ้ยหางไก่มันอยู่แถวนี้เนาะ
ไก่ป่าเด้อเนาะโอ้
เจ้าได้ยินบ่เสียงเพิ่นจูดระเบิดขึ้นนี่บ่จิต ตึ้ง เลย
เอาได้
ฮะ หยัง
ยังกันนะ
โอ้ผักชมิกเด้ จิมข่อยมาแบบ กลุ่มแรงกลุ่มง่ายจิมข่อยนะ
บ่กินกับยังน่ะ
สุปเอ็ดบดลาบซีน
แจ่วกระปู
เจียวกระปู
แจ่วพริกกินได้
เจียวพริก
มีรับซีน
ป่นเขียดน้อย
ปนกินน้อย
อ้าวผักชมิก
ผักขี้มิกผักขี้มิกเนาะ
ทั้ง ฮะ
เอ้ย
นี่นะเนาะแต่ไป
เอาเด้
แดงก็ได้
อยู่หันเพิ่นบ่กล้าอาบน้ำบาดนี่
ได้อยู่นี่
เพิ่นมาอาบน้ำคำเข้าคำเข้าหนาว
เพิ่นบ่
เฮ้ยให้
โอ้
อาบเนาะ
เพิ่นอาบน้ำ
เพิ่นบ่อาบเด้
เพิ่นย่านกล้อง
เนาะ เพิ่นบ่ย่านกล้องบ่าวตาปุ่นเปี้ยนอยู่กับย่านผู้ชายผมแหล้วพี่น้อง
เออ
กล้องบ่ปานใดแล้วกล้อง
โอเค
โอ้ก็ปานได้ดอก
ทางสามีนาเพิ่นโทรมาถามว่าฮอดไสแล้วเพิ่นว่า
เขาก็อยู่บ้านเพิ่นนั่นนี่
เฮ้ยคนละบ้าน
เอ้านี่นะใกล้บ้านกูอันนี้แหละก็ลงไปหันนี่
ฮะ
นี่ลงไปนี่กับบ้านชาวพินาเพิ่นได้น่ะ
เออลงไปนี้เนาะเฮาขึ้นมาไกลนี่เนาะ
แม่นคือบ้านกุดบอนแล้วก็บ้านนาไปหันก็มันซอดครับแถวบ้านนั้นเมียเขาบ่เวียด
ไกลบ้านเจ้าแล้วซะอันอยู่ที่ยังอยู่แถวบ้านพี่
เชิงกันนะคนละพระ
โอเคฉันเนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
โอ้ย อ๋อเบิ่งแน่พี่น้องเนาะโทรมาหากันคักกันเลยโอ้สบายดีนะเด้อ โอ้บ่ได้ห่างกันเลยเจ้าสิเจ้าเนาะห่างแต่โตคือเพิ่นว่าเนาะ
ฮะ ให้ดู
โอ้ย
เอาเฮ็ดจังได๋ซะเนาะ
มันยังเฮ็ดแล้วนะ
กำลังเฮ็ดหยังกันน่ะ
คือข้าว
หนึ่งคือกำ
โอ้หนึ่ง
โอ้อยากดิเนาะ
อยากดีว่าซั่นจงไว้ให้นี่เด้อมื้ออื่นเด้อ
ปอ
เมื่อกินนะบืน
มื้ออื่น บ่ได้เด้อเนาะมื้ออื่นมีเวียกเนาะ
บ่คำสิเมื่อกินไปแล้วบ่
กินบ่มื้ออื่นเมื่อกิน
มื้ออื่นเมื่อกิน
มื้ออื่นโอ้ยมื้ออื่นเฮามีเวียกเด้มันจะบ่ได้เมื่อบ้านเด้น่ะ
เออเนาะแม่นละ
แม่น
ผู้มีเวียกพูน
อยู่บ้าน
ผู้ใหญ่เพิ่นเด้ผู้ใหญ่เพิ่นสิมา
อดเลยจ้ะโอ้จงไว้เด้อใส่ได้เขา
โอ้เนาะ
น้ำมัน
โดยเอาพี่น้องเลยสามีนาโทรมายั่วพี่น้อง
โอเค
น้ำลายแทบไหล
อยู่กับกล้ามเนาะติ
ยั่วเขากำว่าเป็นยั่วยังได้ ยั่วเขากำพี่น้อง ผักสมิกผักสมิก
มีทุกอย่างบ่
อ่ะเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางไอออดเพิ่นเพราะพี่น้องเลยเพราะว่า กาอันนี้ได้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ซื้อนมแน่ขนมแน่เนาะมาต้อนลูก เพิ่นพี่น้องเลยต้อนน้องๆท้องผ้าลายท้องผ้าลายเพิ่นว่าเฮ็ดบดสิออกเพิ่นว่า
โอ้เขาจุดระเบิดตึ้มเนาะเฮ้ย
โอ้แห้งอีหลีเมื่อกี้นะ พี่น้องอ่ะเนาะ นี่ เมื่อกินกับลาบซีดกินกับซุปเฮ็ดบดพี่น้องเลย จังได้เบาแสนเพิ่น เรียกหรอบ่อ๋อเบาเพย
ทุ่ง
แม่นใส่ถุงยางแล้ว
จะมีอยู่บ่
มีนี่ของข่อยก็ใส่ตัวนี้เนาะ
สิซื้อซีนเมื่อลาบกิน
มาแรงนี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีของกินเด้อ
<laughs> <laughs> เอาแล้วก็ชำว่าเฮาเมื่อทันก็บ่ต้าก็ว่าสิเวะเอาอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
โดนๆเทื่อเนาะ
โดนเทื่อพี่น้อง
เพราะว่ามื้อนี้พ่อเฒ่าเพิ่นก็ หยุดอยู่เด้
หยุดบ่
ได้กินพร้อมกันอยู่
ซื้ออยู่ซื้อกินช่วยกันกับเพิ่นเนาะ
โดย
จิตก็คือว่าแหละพ่อกับแม่นั่นแหละ
เพราะว่าบ่ต้ามาอยู่นำเมียเนาะพ่อกับแม่ก็ผู้แลถ้าเมื่อผู้แลน่ะ
โดนเทื่อ เออ
<laughs>
เอาบ่ได้ก็เฮาเมื่อเฮาก็ซื้อมื้อให้เพิ่นกินคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น มื้อใดเมื่อเว้นเมื่อหยังพี่น้องเอ้ย
เย็นหนาวเนาะ
หนาวหนาวเนาะพูดแต่เว้นพี่น้อง
สิตกเลยเด้
โอ้เริ่ม 5 โมงแล้วเด้
ตกเลย 5 โมงแล้วเอ้าสันจังใดก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็
5 โมงแล้ว โอเค
เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าและก็ทีมงานในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยไปเก็บผักสมิกกับ บ่าวคำเมื่อกี้นี่เนาะพลาดเกิดเป็นแข้งหัก
เอาพลาดใช่บ่
โอ้เราหงายลง
แต่ว่ามือค้ำไว้ก่อน โอ้ยใช่เลยนางเป๊ะโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ คือเห็นเจ้าอยากดุบมือเลย
อ่า
สบาย สบายดีไหม
สบายดีใช่พี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ โดยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเนาะสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย